สวัสดียามเช้านี้ครับ เมื่อคืน <laughs> น้ำจาก อำเภอหล่มสักหล่มเก่ามาถึงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์แล้วครับ จะเป็นของผมจะเป็นบ้านโคก อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ มาเยอะทุกปีปีละครั้งครับ ก็อันนี้คือทางเข้าสวนครับผม เหมือนว่าปีนี้น้ำจะเยอะกว่าทุกปีครับ ไหลออกมาฝั่งนี้เยอะครับเนี่ยน้ำ บริเวณนี้เป็นทางเข้าสวนครับ ก็มาปีละครั้งครับ ของผมสวนผมจะเป็นคันล้อมรอบสวนก็ ยังมีบางจุดที่น้ำยังเข้าอยู่ แต่ว่าโดยหลักๆประมาณ 70% ของสวนผมน้ำจะไม่เข้าครับ แล้วก็บริเวณที่ ตรงส่วนของปลูกผมส่วนมากน้ำจะไม่เข้าเยอะครับ มาเยอะครับน้ำปีนี้ น้ำขุ่นๆอย่างนี้เป็นน้ำจากป่าอยู่แล้วครับ มาถึงปลายน้ำแล้วครับ ก็ ไหลค่อนข้างจะแรงครับผม คาดว่าวันนี้น้ำจะมาทั้งวันครับ ตรงนี้ก็น่าจะท่วม อันนี้เป็นนาของชาวบ้านครับ สวนผมจะอยู่ฝั่งนี้ครับ แต่ในบริเวณสวนก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ มีน้ำพัดผ่าน เพราะว่าคันล้อมของผมมีบางจุดที่มันต่ำอยู่ครับ ก็คือไอ้ตรงที่ต่ำเนี่ยผมยังไม่ได้รับการแก้ไข ก็ คงต้องแก้ไขกันต่อไปครับ ก็ บริเวณที่มีน้ำเข้าท่วมผมไม่ได้เลี้ยงปลาไว้ครับ ผมก็จะ ก็เลยไม่ต้องห่วงเกี่ยวกับเรื่องปลาอะไรเดี๋ยวจะพาไปดูครับผม นี่ครับ น้ำมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ เพราะว่า เสียงเขาน้ำไหลมาแต่เมื่อคืนแล้ว ก็ เมื่อวานครับ ตอนกลางคืนเมื่อวานฝนตกที่หล่มเก่าหล่มสักหนักครับ แล้วก็ท่วมเลย คืนนี้เมื่อคืนก็เลยมาถึงพื้นที่ด้านล่าง อันนี้คือบริเวณในสวนของผมนะครับเนี่ยยังมีน้ำไหลผ่าน อันนี้ บริเวณหน้าบ้านครับ อันนี้คือส่วนที่ต่ำที่สุดของผมของที่สวนครับ ผมทำเพื่อที่ คือมันเป็นฟลัดน้ำเนี่ยมันไหลอยู่แล้วตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะต้องแก้ไขตรงจุดเนี่ยจุดตรงนี้ พอเป็นผมทำคันล้อมนะครับ มันมีส่วนที่ต่ำอยู่ตรงนู้น มันก็เลยน้ำเข้ามาครับเนี่ย เข้ามาก็จะเนี่ยน้ำแดงๆนั่นเลย ก็ <laughs> ชาวไร่ชาวสวนก็ต้องรับสภาพแบบนี้ให้ได้ครับ ของผม พื้นที่ตรงนี้ผมก็จะไม่ปลูกอะไรเยอะครับ ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นไม้ยืนต้นที่เขาทนน้ำได้ เดี๋ยวน้ำก็ ไม่เดี๋ยวก็ไปครับ จะขังอยู่ไม่นานครับ เนี่ย อันนี้คือทางเข้าสวนของผมครับเนี่ยก็มาถึงจุดนี้ก็ไม่ท่วมแล้วครับ ข้างบนก็จะเป็น เนี่ยที่ผม ยกสูงขึ้นเพื่อทำบ้าน และคันล้อมฝั่งนู้นก็จะไม่มีปัญหาอะไรครับ มีเนี่ยมีฝั่งนี้ที่ท่วมหน่อยนอกนั้นก็ไม่ท่วมครับ นี่คือบริเวณ ที่ผมยกสูงขึ้นครับฝั่งนี้จะไม่ถึงครับน้ำไม่ถึง เนี่ยมันจะยกสูงน้ำไม่ถึงอยู่แล้วฝั่งนี้ครับ อันนี้บ่อปลาของผมเต็มเอียดครับ ก็ปีนี้ได้น้ำเต็มอยู่แล้วครับ ก็ปีนี้เตรียมน้ำกันไว้เยอะๆนะครับเขาว่าจะแล้งหนักกว่าปีที่ผ่านมาอีกครับ อันนี้คือ บ่อน้ำใหญ่ของผมครับ น้ำก็ขุ่นนิดๆครับเป็นน้ำซึมเข้ามาครับไม่ใช่น้ำเข้าไหลเข้าครับผม เด็กๆของผมก็พาสำรวจสวน แมวมันดินเปียกเขาก็ไม่ค่อยแฮปปี้ครับเดี๋ยวเขาก็เดินดูครับเขาก็สงสัยน้ำไหลอยู่เหมือนกันครับ เนี่ยตรงบริเวณนี้ไม่ท่วมแล้วครับท่วมแต่ตรงช่วงที่ต่ำอยู่ หน้าสวนนิดหนึ่งครับ นี่ฝั่งสระเลข8ของผมครับน้ำจะปริ่มๆแล้วครับ ฝั่งนี้จะเป็นน้ำไหลเข้ามา ได้เยอะครับปีที่แล้วเขาไหลผ่านเลยแต่ปีนี้ น้ำยังไม่ไหลผ่านก็คือยังปริ่มๆก็รอลุ้นวันนี้ครับถ้าน้ำเข้ามาเยอะวันนี้ก็ อาจจะไม่แน่ครับก็ปลาผมก็เหลือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับบ่อนี้เพราะปีก่อนนู้น น้ำแบบไหล คือไหลผ่านตรงนี้ไปเลยก็ ปลาเข้าไปเยอะ แล้วก็มีปลาธรรมชาติเข้ามาเยอะก็ ถัวเฉลี่ยกันแล้วกันครับ ก็ตรงนี้ก็ จะเป็นบ่อเลข 8ของผมก็รอลุ้นกันวันนี้ครับ ช่วง กลางวันก็คงต้องมาดูอีกที ผมคงกั้นไม่ทันแล้วครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้ตัดหญ้าไว้ ก็จะให้หญ้าเป็นช่วยป้องกันไม่ให้ปลามันไปด้วยอีกวิธีหนึ่งก็แล้วกันครับ ก็เป็นวิธีคือ เรามาอยู่กับธรรมชาติเราก็ต้องยอมรับเรื่องพวกนี้ให้ได้ครับ เราก็ต้องหาวิธี อยู่กับ ภาวะน้ำท่วมว่าเรา จะแก้ไขจะปลูกอะไรยังไงดีครับ เพราะว่าก็คือเราจะต้อง วางแผนของเราว่าจะทำอย่างไรกับพื้นที่ของเราครับ เรามาอยู่กับพื้นที่เราจะได้ให้เรียนรู้ ว่าที่ของเราเป็นที่แบบไหน เราจะได้แก้ไขกันถูกครับผม ก็ก่อนจะจบคลิปวันนี้ก็ส่งกำลังใจไปทุกพื้นที่ครับ ในเพชรบูรณ์ครับที่ กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับภาวะ อุทกภัยน้ำท่วมกันก็ ขอให้ทุกคนมีกำลังใจต่อสู้ให้ผ่านวิกฤต ในครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับสำหรับน้ำท่วมเพชรบูรณ์ก็จะเป็น คือไม่ท่วมกันเป็นเดือนครับ ก็จะมีช่วงระยะเวลาสั้นๆครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะผ่านไปด้วยดี ก็ขอส่งกำลังใจซึ่งกันและกันครับ ที่นี่พิกัดบ้านโคกก็ ต้อนรับน้ำทุกปีครับ <laughs> ผมคือเรียกอะไรผมเป็นคนที่พอมาอยู่กับธรรมชาติ ผมก็จะเรียนรู้กับมัน แล้วก็ยอมรับมันได้ครับ ก็ส่งกำลังใจไปทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมครับผม